กะหนูกินยาซึมเศร้าแต่ไม่ถ่ายเลยค่ะ ต้องหาซื้อยาระบายค่ะ เป็นเพราะอะไรค่ะ นะครับก็เวลาปกติกินยาต้านเศร้าเข้าไปนะครับ มันจะมีผลกับระบบทางเดินอาหารได้หลาย ๆ อย่าง ด้วยปัจจัยที่ว่า ปกติทางเดินอาหารเนี่ยมันจะถูกควบคุมโดยสารสื่อประสาทในสมองเช่นกัน โดยเฉพาะสารสื่อประสาทเซโรโทนิน มันเกี่ยวข้องกับการบีบตัว คลายตัว การขยับของลำไส้ได้นะครับ ซึ่งอย่างแรกก็คือว่ายาต้านเศร้าพวกกลุ่ม SSRI เช่น sertraline fluoxetine เนี่ย ด้วยความที่มันไปเปลี่ยนแปลงกับเซโรโทนินในสมอง มันมีผลกับเซโรโทนินในเชิงลำไส้ด้วยทำให้การบีบตัวคลายตัวมันเปลี่ยนไป ซึ่งจริงๆ ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงที่เจอมันจะเป็นท้องเสียมากกว่าท้องผูกนะครับ แต่ท้องผูกก็พอพบได้ นี่คืออย่างแรกนะครับเหตุผลที่ 2 ก็คือว่า ระบบประสาทเราเรียกว่า parasympathetic เป็นระบบประสาทที่ทำให้เรามีการ rest and digest ก็คือพักผ่อนแล้วก็ย่อยอาหารเนี่ย เวลากินยาต้านเศร้าบางตัวเข้าไป โดยเฉพาะยาต้านเศร้ากลุ่มเรียกว่า TCA พวก amitriptyline nortriptyline เนี่ย มันมีการยับยั้งการทำงานของระบบประสาท parasympathetic เรียกว่า anticholinergic นะครับพอมันยับยั้งระบบ parasim เนี่ย ระบบย่อยอาหารมันก็ทำงานน้อยลง มันก็เกิดอาการท้องอืด เกิดอาการท้องผูก ถ่ายไม่ออกได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่2นะครับ โดยจริงๆฤทธิ์ anticholinergic เนี่ยมันอยู่ในยาต้านเศร้าตัวอื่นด้วยนะครับ กลุ่ม SSRI ก็มีเหมือนกันนะ sertraline fluoxetine อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งฤทธิ์ของยาแต่ละตัวเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยไวกับผลข้างเคียงอันไหน นะฮะ ซึ่งผลข้างเคียงส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นประมาณ 3-4 อาทิตย์ แล้วมันมักจะดีขึ้นไปเอง นะครับ ถ้าใครเป็นก็อาจจะแนะนำว่าทนหรือว่าแบบถ้าท้องผูกเนี่ยนะครับก็กินน้ำเยอะๆนะครับ ขยับร่างกายบ่อยๆนะครับ จะทำให้ลำไส้บีบตัวดีขึ้นนะครับ มีการกินไฟเบอร์นะครับหรือว่ากินยาถ่ายที่มีฤทธิ์อ่อนๆ ก็จะช่วยทำให้ถ่ายได้ง่ายขึ้น นะครับ ประมาณนี้ครับสามารถเพราะอะไรว่ากินยาต้านเศร้าแล้วมันมีอาการท้องผูกได้นะครับ